เบื่อมาก ลูกอีสานของแท้ ต้องข้าวเหนียวเท่านั้น ไม่เชื่อดู
ชอบข้าวเหนียวเหรอ
ลูกอีสาน
เป็นคนใต้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เขาอยู่นครนะเนี่ย
เออ
อยู่นครไปรับมาจากนครนี่
เออ
พอปุ๊บเอ้านครไปเป็นมันนี่นะ อันนี้นะพันพืชอ่ะ อ้าวพันพืช
พอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วลูกอ้วนมันอ้วนนะ
ดูหน้านะ
มันอ้วน
จริงจังเลยอะ
มันอ้วน
กับข้าวเยอะไม่สนใจผักเผือกไม่สนใจเลยวันนี้
ไม่ไม่ไม่
สนใจข้าวเหนียว
พันปือแล้วดิ
เฮ้ย
สามอันแล้วสามอันแล้วไปแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วลูกมันอ้วนมันอ้วนอ้วนอ้วน
แต่ เข้า เออเนี่ย ลงไปโรงพักเข้ามา ดูที่ผู้สื่อข่าวเข้ามาไงลูกนะ ก็เห็นหนูเห็นอย่างเงี้ยหนูต้องวิ่งหนีนะเขาถือมีดมาจะไม่แทงปุ๊บอย่างเงี้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะเข้าใจไหม เอาเออเออเฮ้ยเอากล้องกล้องกล้องอย่างนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
กล้องกล้อง ทำตัวปกติ อย่าพูด
บัวไม่เท่าไหร่หรอก บัวไม่เท่าไหร่เลยจริง อืมความจะแตกเพราะท่ามึงนี่แหละ ท่าบัวไม่เท่าไหร่ฮะบัวนิ่งมากบัวนี่คือจับผิดไปได้เลย บัวนี่ไม่มีจะผิดแต่มึงนี่สุดละทั้งปากทั้งหน้าเนี่ย โอ้
ที่รุ่นหนักอ่ะ
หนักละอืม
ปฏิเสธเหมือนกัน
ไปลูกไปนอนเนาะไป ไปขึ้นบ้าน อืม โอ้ย ง่วงเก่งเอ้ยจะจุปะติปะติอาจจะปะติปะติติติเออ ไหนไหนดูที่นอนสิ นอนพี่วัวเป็นไงนะ ที่นอนพี่วัวเป็นไงเนาะ นี่ ไหนขอดูที่นอนสิ โอ้ที่นอนพี่วัวเป็นแบบนั้นเหรอลูก โอ้ยขึ้นมาก็นอนเลยเหรอ โอ้ยอะไรวะ ขึ้นมานอนเลยหรือเนี่ย ขึ้นมานอนเลยเนาะ โอ้ยขึ้นมานอนเลยเว้ย ไม่พูดไม่จาเลยเหรอ ฮะ นอนเลยเหรอ โอ้ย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  โอ้ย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 อืมอืม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย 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 เออเอาเอา อืมอืม ดูสิน่ะคืออะไร คืออะไรอืม ห่วย อิหยังวะ อิหยังวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอิหยังวะ อิหยังวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ยอิหยังวะ อืมเอาเอา อิหยังวะอิหยังวะ ไอ้ อืม นอนดีๆสิ โอโมยังไง โอโมยังไง